โอเค
สวัสดีครับ ผมนายปุณณวิช สุรารักษ์ครับ
สวัสดีครับผมนายเลปกร ไชยสิทธิ์ครับ
อันเนี้ย
วันนี้จะมาต่อวงจรให้ไอ้ตัวนี้ หมุน
มัน มันต้องแบ่งไหม
โอเค ครับเรามาเริ่มกันเลย ในการต่อวงจรนะครับผมในการใช้บอร์ดนี้นะครับเราต้องเปิด
คือ ตรงเนี้ย
Data Sheet นะครับ
แบ่ง
ควบคู่
ต้องคนละเห็นไหมแบบไฟอันนี้เข้าเส้นนี้ไหมหรือมันเข้าตรงกลาง
ในการทำด้วย เพื่อให้เรา สังเกตได้ง่ายว่าขั้วไหนคือขั้ว บวกขั้วลบ และขั้ว SATA ขั้ว Data นะครับ เราก็ใช้สายนะครับผม สายแรก และสายที่สอง
แบบอ่ะต่ออ่ะคือมันอยู่อันนี้กับตรงนี้ใช่ไหม แล้วไฟไฟสองนี้มันเชื่อมหากันไหม แล้วอันนี้เข้าตรงกลาง
ครับเราจะต่อเข้าที่ขั้วนี้นะครับ นะครับผมคว่ำกันไว้เพื่อให้ทั้งสองข้างมันเชื่อมกันนะครับ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราจะบอร์ดมาต่อ
นี่ครับ ต่อไปครับ
ฮะ
เราจะต่อจากขั้วที่เราต่อเมื่อกี้นะครับผม
ให้แล้วคนเข้าใจ
นะครับ เข้าที่ขาข้างๆนะครับ ครับ ต่อไปครับ เราจะทำเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อ๋อมันมีสามอัน แล้วแบบอะไรนะ มันต้องต่ออันนี้แล้วของเรา แล้วมันก็ต้องต่อแบบ สายนี้ก็ต้องต่อด้วยกันก็เอาไฟเข้าแล้วไงต่อ
ครับผม ต่อมานะครับ เราจะต่อ จากขั้วอีกขั้วหนึ่งนะครับผม ที่เป็น อ่า minus นะครับ negative นะครับ เราก็จะต่อมานะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะเอาสายอีกตัวหนึ่งนะครับ
อะไรหนึ่งหนึ่งแสนอยู่ไหน
เพื่อ ความง่ายผมจะใช้สายคนละสี สำหรับแต่ละส่วน โอเค อันต่อไป
สายสีเดียวกันนะครับ
อืม ส่วนนี้เรียบร้อย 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 แล้วส่วนบน
ต่อไปครับ เป็นส่วนบนของวงจรนะครับ
ที่จะใช้ตัวนี้
จริงๆมันต้องเรียนทฤษฎี
อ่ะ
มันเรียนแค่ปฏิบัติมาต่อเขายอมต่อสิบอันแทนที่จะไปเรียน
อันสุดท้าย
ตอนนี้เรากำลังต่อขั้วนะครับผมจากแผงวงจรนะครับ โดยเราจะเปิดสาย SATA ควบคู่นะครับ เออเปิด Data Sheet ควบคู่นะครับ
บน
ต่อมาเราต่อเข้าขั้วลบนะครับ แล้วก็ขั้วบวก สายสีม่วงคือขั้วบวกของเรานะครับ เราก็จะต่อเข้าวงจรไฟแฟ้ของเรา
ไปจ้า
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตจำ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับเป็นเอ่อขั้วบวกขั้วลบของมอเตอร์นะครับ ต่อมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเสียบเข้าไปในขั้วเลยนะครับ ก่อนที่จะต่อไฟนะครับ เสียบวงจรให้เรียบร้อยก่อน
อันนี้ขั้วบวก อึ๊บ
นะครับเราต่อเข้าไปแล้วนะครับผมในเอ่อขาจ่ายไฟของบอร์ดนี้นะครับ อ่าเราก็จะต่อขั้วลบเข้าไปนะครับ ในขาจ่ายไฟลบเออในขารับไฟลบนะครับ ของบอร์ดตัวนี้นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำอะไรครับ
เอาตัวขั้วบวกของวงจรมาต่อกับที่ต่อไฟข้างล่าง
โอเคครับเราจะต่อไฟแล้วนะครับ เราจะไล่สายออกมาก่อนนะครับ เข้าที่ขั้วขั้วบวกนะครับ
อ่า ก็ต่อกับวงจรหรือว่าตัว อ่า power supply กันนะ
ครับ
power supply อยู่
เราก็จะมาเปิด power supply กันนะครับ Open ปึ๊บ สายนี้นะครับ power supply อาจจะรกนิดนึง ว่าเราอยู่ในป่าอเมซอนนะครับ ตอนนี้ อ่าเราก็จะหนีบกับขั้วบวกก่อนนะครับ ว้าวว้าวว้าวนะครับ ต่อมาเราก็จะหนีบกับขั้วลบนะครับ ว้าวว้าวว้าวอ่าเราก็จะต่อขั้วลบก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องปุ๊บเสียบลงไป เสียบเสียบลงไป ใช่เสียบเสียบเสียบลงไป โอเค เสียบเข้าไปแล้วครับนี่ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเปิดวงจรนะครับผม เดี๋ยวผมจะบิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปดูที่มอเตอร์ อ่าหมดแล้วนะครับ เย้ขอบคุณครับ โชว์โชว์ เย้ขอบคุณครับ